เม่นดำและเม่นเผือกของเราจะทายผลฟุตบอลโลกนะครับ แต่ว่าเขาจะทายอะไรก็เป็นสีสันครับครับผมเนี่ย ไปจริงจังเพียงแต่ผมให้ข้อมูลเฉยๆอันนี้นะพี่
ไม่รู้จัก
ปรากฏว่าน้องก็เลือกนักศึกษาอย่างเงี้ยสาย
พี่ฮานนี่สงสัยสิทธิ์พี่อ้อนอ่ะมันหม่ำเวลไว้แล้วพี่
กินเวลแล้วเว้ย
แล้วก็นั่งจุ๊บปุ๊บแทะเลยพี่
เป็นไปได้ไง
เอาก็ยังเวลอยู่พี่ ก็ยังเวลอยู่เมื่อกี้ทำท่าไปอังกฤษนิดนึงแล้วก็ยังเวลอยู่
หมามืดอันดับหนึ่งของ
กินสายเขากินให้เสร็จแล้วค่อยปล่อยน้องลิตเติ้ลสีขาวมาหรือปล่อยน้องลิตเติ้ลมาเลยว่าเรื่องอะไรหรือยังไงดี
นี่ชื่ออะไร
ลิตเติ้ลครับ
ลิตเติ้ล
ไปหาเวลนะมาเวล กูชิงว่ะเฮ้ยอย่านะ จริงเหรอจริงเหรอ
ไม่เอาครับติดตกรอบแล้ว
กินแล้วรองแชมป์
ลิตเติ้ลวาง
โอ้มีราคาต่อรองเลย
แป๊บนึง
มา
มันใกล้ไป
ไอ้ว่ามันชอบตัวนั้น
ไปเป็นอะไรอันนั้นดีแล้วมันได้จะเข้าใจแล้วเลย
เอาอิตาลีอะฮะอิตาลีพอดีเลย เมื่อกี้ไม่กินนะเมื่อกี้แค่คาบไม่กิน
ข้ามแต่ไม่ได้กิน
แต่กินจริงๆคือกินอิตาลีนะฮะ เนี่ยกินอิตาลีเลยฮะ
เดี๋ยวกลับไปไหนกลับไปไหนกลับไปไหน
เอาไปเบลอีกเอาเข้าไป
เอาเนี่ยสองชิ้นแหละ
มันมีอยู่ในใจนิดนึง